สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมารีวิว skin และ skin ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Lion Bolt นะครับผมกับการดวล1-1 กับมวยเม็ดส้มนะครับผมที่มีชื่อว่า Mid Loading นะครับผมวันนี้ก็เป็นเม็ดส้มจริงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นประวัติให้ทุกคนดูนะครับติ๊งนะครับผมมาสำหรับวันนี้เราก็จะเป็นการรีวิวที่ไม่ธรรมดานะครับปกติเราจะรีวิวใน3ทางแต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวในโหมด 1-1 นะครับผมกับมวยเม็ดส้มนะครับมาดูกันนะครับว่าถ้าผมมาดูกับมวยเม็ดส้มในวันนี้เนี่ยผมจะไหวหรือเปล่านะครับผมเรียกว่าตอนที่ผม stream อยู่นี่วอร์มไปแค่เกมเดียวนะครับผมเกมนี้ก็ลุยเลยละกันนะครับ โอ้นักกีฬาขึ้นสนามรีวิว skin รุ่นที่ผมใช้ก็เป็นเดโซลิสสปิริตแล้วก็สเตนนะครับผมสำหรับมวยนะฮะ จริงๆไซตามะอาจจะต่อยแม่นกว่าหรือเปล่าจริงๆก็แบบคนเก่งๆก็จะชอบเล่นมวยไทยนะแต่วันนี้เรามาเพื่อรีวิว skin โดยเฉพาะนะครับผมไป่ะล็อกเลยครับผมลุยกันเลยดีกว่านะฮะคือทั้งหน้าประวัติตรงนี้ครับมันจะไม่ขึ้นเม็ดส้มนะครับผมถ้าไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ทีมเดียวกันมันจะขึ้นนะฮะไป
Welcome to Arena of Valor.
นักกีฬาขึ้นสังเวียนมาเขาใช้ skin อะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่ทันมอง เรามาเช็ค rune กันดีกว่าว่าเขาใช้ rune อะไรนะครับผมโอ้ยพลังเวทเราเยอะกว่าเขา2นะครับเป็นไปได้อย่างไร
Minions will be deployed in 3 seconds.
skin นี่มันจะต่อยเป็นยังไงมาดูกันละกันนะครับผม เราเข้า พุ่มหรือเปล่านะ
Prepare to engage.
ไม่น่านะครับต่อยครับผมหมัดสายฟ้าชิโดริ เคหมัดจิงโจ้เขาเป็นมวยไทยนะครับผม ผมต้องชินตาก่อนทำให้ตัวเองชินตากับการใช้มวย skin นี้ ไม่ถนัดมันต่อยไม่แม่น จริงๆก็ไม่ได้1-1มวยมานานแล้วนะครับเนี่ยตั้งแต่คลิปแบบเล่นกับพี่มาร์คมังล่าสุดนะฮะ เปิดก่อนได้ปูดนะครับ ชุบลุบหลบไปทีนึง เอากันเวทก่อนเลย บัก จุบจุบ ถ้าไถ่ตายถ้าไถ่โดนเมื่อกี้ตายนะฮะแต่ไถ่ไม่โดนไงก็ไม่เป็นไร ถ้าเม็ดส้มอ่ะเนาะเขาก็ต้องพิ้วเป็นธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ จะไปขยะเขาง่ายๆมันก็ไม่ใช่เม็ดส้มสิใช่ไหมล่ะ
Yeah.
แต่เราได้กดดันนะ1หมัดแล้วกันนะครับ2หมัดไปเลย เขาเสียคลิป2ตัวนะครับอย่างนี้เงินเราจะนำประมาณ200นะ300ครับ ผมจะรีบออก Water Gem ให้เต็มก่อนนะครับผม เราจะขึ้นเป็น ลูกไฟครับ เขาพยายามเล่น passive รัวๆเลยนะ โดน แล้วกดเม็ดไฟใส่เขาไปเลยครับถ้าเลือดน้อยเขาจะรีครับผมถ้าเขารีเขาจะเสีย wave วันหนึ่งหนึ่งมันต้องเล่นไปคิดไปนะแต่ว่าถ้าให้แบบวัด skill play ผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ เราต้องแบบค่อยๆเล่นกับเขา เล่นให้เราได้เปรียบอะ ถ้าโดนอีกหมัดก็แค่ไปเก็บยานะ เลี้ยงยาแล้วผมติดครับ ไม่ได้แล้วเขามาส่งอย่างนี้ต้องเก็บนะฮะ ไม่งั้น เขามีโอกาสแย่ง โยกออกได้โยกครับ เอาเลือดเฉยๆ ถ้าเป็นขู่นะพยายามแบบเอาหน้าทิ่มเขาอะเขาไม่รู้ว่าเรามีอันติเมื่อไหร่นะครับเพราะงั้นเขาต้องกลัวแล้วเขาเหลือเครื่องหลอดเขาน่าจะรู้ว่าโดนคอมโบชุดเดียวตาย พยายามเอาหน้าทิ่มเขาไว้เขาจะได้กลัว จะได้เสียเวฟคีฟด้วย ตอนนี้เขาน่าจะไปรีแล้วเรารีบเคลียร์เลยโอ้ยไม่รีว่ะผิดคาดไปนิดนึง โอ้ยโดนต่อย2หมัดแล้ว ถ้าเราโดนอีกหมัดน่าจะโดน first blood อะตอนนี้นะ เพราะงั้น safe safe หน่อยก็ดี แต่ถ้ากดได้ก็กด มันนำ600มุมติ๊กละ หมัดนี้น่าจะตายถ้าโดน หน้าแย่เขาเลยครับ ไปป้อมก่อน ถ้าโดนหนึ่งหมัดก็แค่เก็บยา ไม่ดีไม่ดี ไม่ได้ป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
ของเราเยอะกว่าจริงๆตอนนี้เราต้องรีบเล่นนะแล้วก็รีบโซน อย่าให้เขาได้เงินเยอะ บังคับรีตอนนี้น่าจะต้องบังคับรี
Welcome to the ring.
คุมไว้ ทำเป็นแย่ คุมไว้ แย่ แย่หนักเลย
Knock 'em down.
ถ้าเขาไม่เข้ามาตายเขาจะแพ้นะครับเงินเขาจะห่างไปเรื่อยๆ จำคลิปที่ผมเล่น lorion แล้วผมเข้าไปตายได้ไหมเหตุผลก็คือเพื่อไม่ให้โดนแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่แบบชอบแบบบอกว่าแพ้ที่สกอร์เด้เนี่ยเราจะโดนเล่นวิธีนี้ถ้าเราไม่เข้าไปตายแต่ตอนแรกๆสุดท้ายเราก็จะแพ้การเงิน จำไว้นะครับวิธีการคุม ความได้เปรียบนะน้องๆ แย่ให้สุดก่อน ตอนนี้แย่ให้สุดมากๆและให้คีบเข้า ตายได้ก็ไม่เป็นไร ถึงเราตายตอนนี้ก็ป้อมไม่แตก ไม่เสียเปรียบอยู่แล้ว ชีฟ4ตัวนี้น่าจะได้มงกุฎพอดีหรือเปล่าวะ ไม่น่าแฮะ เขาจะเล่นละช็อตเนี่ยแล้วเขาต่อยโดนมันเขาเล่นละ ดูเชิงเขาจะเอาละ หนึ่งหมัด เขาอันติเคลียร์คีปนี่ต้องบังหนึ่งหมัดครับให้เขาเคลียร์ยากๆอย่างนี้เลือดเราก็เยอะอยู่แล้วสองหมัดเลยเขามีอันติยังไงเราก็ไม่ตาย มีเลือด GG จบ สนุกมากครับผม ได้ เขาเรียกว่าได้ใช้วิธีการคุมเกมแบบเต็มที่เลย นานๆทีจะเล่นได้เปรียบแบบนี้นะเวลาดวลกับเม็ดส้ม เราได้เปรียบทีผมก็เอาเยอะเลยแล้วกันนะนี่ครับผมจบเกมก็จะเป็นสกอร์เม็ดส้มนะครับผมมีเม็ดส้มติดอยู่ข้างบนนะครับยังไงก็ขอบคุณที่มาร่วมเล่นด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จบเกมใน7นาทีนะครับผมรู้สึกสนุกมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ